น้ำซอสก็จะใส่ถั่วลิสงบด น้ำ แครอท น้ำมะขามเปียก แป้งมัน น้ำตาลปี๊บ ตินซอยซอส น้ำมัน กระเทียม น้ำตาล แล้วก็ peanut butter นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำยังไงบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยจะมาทำน้ำซอสนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเมี่ยงสดของเรา ตั้งกระทะไว้แล้วก็หน่อยจะใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็จะเจียวกระเทียมลงไป ใส่กระเทียมนิดหน่อยพอให้มีกลิ่นหอม ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำ ใส่น้ำไปแก้วหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะทำยังไงต่อไป น้ำก็จะเริ่มเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วหน่อยก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อย สูตรนี้เป็นของหน่อยเองนะคะ คือสูตรหมัวจ้ะ สูตรหมัวเฮ็ดเอง คิดค้นเองจ้ะ คิดค้นเองแล้วก็ทำไปอาจจะลองดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะชอบ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนี่หอมเลยค่ะ เพิ่มความหอม แล้วไหนก็จะใส่ peanut butter ลงไป คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เนื้อมันเนียนนะคะ ใส่ตีนซอยซอสจ้ะ สักสองช้อนโต๊ะ ชอบแบบไหนก็ชิมได้ตามความชอบเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่สูตรตายตัวเนาะ นี่สูตรหน่อย ก็ทำขึ้นมาเอง ลองผิดลองถูก แต่สามีก็ชอบ ใครชอบ peanut butter เยอะก็ใส่เยอะ ถ้าชอบกลิ่นของของเขา แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เข้ากัน ตอนนี้เนื้อก็จะยังไม่เหนียวหรอกเพราะว่าเราจะใส่แป้งลงไปผสมเพื่อความให้ไปจนได้ที่แล้วนะคะ เนื้อก็เริ่มเนียนละ ไปก็จะใส่แป้ง แป้งมันนะคะ ผสมน้ำลงไป รีบคนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ติด เอ่อ มันจะได้ไม่ติดเป็นก้อนนะคะ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก พูดผิดพูดถูกก็ <laughs> ขออภัยเลยจ้ะเดี๋ยวเนื้อก็จะเริ่ม น้ำก็จะเริ่มเข้มข้นแล้วเพราะเราใส่แป้งลงไป ได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าอยากให้เข้มข้นกว่านี้ก็เติมแป้งลงไปนะคะ แล้วก็จะมาทำให้มันมีสีสันขึ้น เวลาเราเสิร์ฟ ก็จะใส่ถั่วลงไปนะคะ แล้วก็แครอท แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บาย